ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กล่าวสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องของพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆเออวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่เอามาวันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินปืนเนาะก็มีแต่สกินปืน rare ๆทั้งนั้นนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้สกินปืนไปเล่นนะครับหรือว่าเพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับก็สามารถมาเอาโค้ดในช่องของพี่แล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับน้องๆน้องๆก็จะมีสกินปืนเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสกินปืน เอ เค มังกรหรือว่าสกาเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่พี่จะเอามาแจกวันนี้นะครับน้องๆแล้วก็น้องๆ คนไหนที่ดูคลิปพี่อยู่ตอนนี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเพราะว่าบางทีพี่สุ่มคอมเมนต์แจกเนาะน้องๆ ก็จะได้โชคดีนะครับจะคอมเมนต์เป็นอะไรก็ได้นะครับน้องๆแต่อย่าลืม ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับงั้นพี่ขอแนะนำตัวเลยสักนิดนึงช่องของพี่ทำเกี่ยวกับการแจกโค้ดแจกสกินปืนแล้วก็แจกตัวละครนะครับแล้วก็ทุกๆสัปดาห์จะมีการแจกโค้ดใหญ่นะครับน้องๆก็สามารถโหวตกันได้เนาะโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับช่องของพี่นะครับก่อนที่เราจะไปเอาโค้ดหรือเอาเพชรนะครับก็มาดูในกิจกรรมก่อนเนาะว่าวันนี้มีกิจกรรมใหม่อะไรเข้ามาบ้างนะครับน้องกิจกรรมตัวแรกก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับ จี เอ็ม เขาได้แจกตัวละครอีกแล้วนะครับน้องก็สามารถมากดรับตรงนี้ได้เนาะแล้วก็เอาไปสอดใส่ในทีมสำรวจได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูดีกว่านะครับแต่ขอสรุปตรงนี้ก่อนเนาะกิจกรรมต่อมาก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนี่นะครับก็เป็นกิจกรรมศาลเจ้าตัวนี้นะครับก็ลดสูงสุดถึงสามเพชรกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าชุดตัวไหนนะครับถ้าลดก็จะลดถึงสามเพชรกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็น่าจะรู้เนาะสำหรับน้องคนไหนที่เล่นนะครับสำหรับวันนี้พี่เล่นไม่ได้นะครับก็ยังไม่เล่นไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันเตือนขึ้นมาว่าเนี่ยนะครับขณะนี้มีผู้เล่นจำนวนมากโปรดลองใหม่อีกครั้งนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่ก็ยังเล่นไม่ได้พี่ก็เสียใจเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้เนาะเพราะว่ามีคนเล่นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวพี่ลองเข้าอีกทีแล้วกันเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับน้องๆ
No.
ก็เหมือนว่าจะยังไม่ได้นะครับน้องๆนี่นะครับมันหมุนอย่างนี้อยู่นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานี่นะครับไม่ได้เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็ตอนนี้มีคนเล่นจำนวนมากนะครับก็ยังไม่สามารถเล่นได้เนาะไว้วันพรุ่งนี้ละกันหรือว่าวันไหนที่เข้าได้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวแล้วกันเนาะว่าพี่ได้เท่าไหร่หรือว่าได้ลดเท่าไหร่นะครับน้องๆหรือว่าดวงชะตาพี่กำหนดดวงชะตาพี่จะได้สามเพชรหรือเปล่านะครับน้องๆ ส่วนน้องๆคนไหนที่เข้าเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับว่าน้องเล่นได้นะครับกับกิจกรรมตัวนี้ส่วนพี่ยังเล่นไม่ได้เนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆพี่ก็เสียใจเหมือนกันแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเพียงแต่น้องเข้าไปลงเล่นสามเกมนะครับก็จะได้บัตรกอรอยอตัวนี้นะครับไปสุ่มแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆเออแล้วก็กิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมชุดของผู้ชายนะครับน้องๆก็กิจกรรมแบบว่าชุดตัวนี้มันแบบติดนะครับติด top ในแรงนะครับเอ้ยติด top ในแรงไงติด top ในมาแรงนะครับเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เอากลับมาขายอีกแล้วนะครับสำหรับชุดตัวนี้ก็ จะเป็นกล่องสุ่มเนาะอยู่ที่ร้านค้านะครับก็สามารถเข้าไปสุ่มได้นะครับน้องๆแล้วก็อันต่อมาก็เป็นชุดของผู้หญิงตัวนี้นะครับส่วนกล่องสุ่มก็อยู่ที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับกล่องสุ่มนะครับก็ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็ไม่ถึงห้าสิบเพชรด้วยซ้ำนะครับแล้วก็อันต่อมาก็เป็นแพนกวินนะครับตัวนี้เลยสำหรับน้องคนไหนที่อยากมีสัตว์เลี้ยงดีๆนะครับก็สามารถไปสุ่มได้นะครับอยู่ที่ Lucky Royale นะครับน้องๆส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับน้องๆก็น่าจะหมดเท่านี้เนาะงั้นเราไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับว่าวันนี้มีอะไรใหม่เข้ามาในร้านค้าเนาะเดี๋ยวพี่เข้าไปตรงร้านค้าก่อนนะครับน้องๆอันแรกที่เข้ามาในร้านค้าก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือ skin เอ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นมือ snipe อยู่แล้วนะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า เอ ดับเบิลยู ตัวนี้มีวางขายแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็สามารถมาสุ่มแล้วก็เอาไปเล่นได้นะครับก็อัตราการลั่นอยู่ที่สองนะครับน้องๆแล้วก็ลดความเร็วในการ reload แล้วก็เพิ่มอะไรนะเพิ่ม magazine หรือเปล่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อันต่อมาที่พี่รายงานไปเมื่อกี้เนี่ยครับกับกิจกรรมสองกิจกรรมเมื่อกี้นี่เนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกล่องนะครับน้องๆก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับเข้ามาตรงร้านค้าแล้วก็เข้ามาตรงกล่องนะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้เนาะแล้วก็ถ้าเราโชคดีก็จะได้ในกล่องนะครับแต่เราไม่โชคดีก็สามารถเอาเหรียญนะครับไปแลกได้เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ถือว่าได้กับได้นะครับไม่มีเกลือนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้เนาะ ก็มีหลากหลายให้เราสุ่มเลยนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นชุดของผู้หญิงหรือว่าชุดของผู้ชายตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็สามารถมาเลือกเล่นได้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่เล่นตัวละครผู้หญิงหรือว่าเล่นตัวละครผู้ชายนะครับก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้เนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ชุดสวยๆนะครับไปใส่นะครับน้องๆเอองั้นเราไปดูในส่วนของ Lucky Royale กันบ้างนะครับว่าวันนี้มีอะไรใหม่นะครับเข้ามาใน Lucky Royale เนาะ เดี๋ยวพี่เข้าไป Lucky Royale ก่อนนะครับ อันแรกที่เขาแนะนำเลยนะครับก็เป็นแพนกวินตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับแพนกวินตัวนี้นะครับส่วน skill ของเขาเนาะถ้าน้องๆไม่มี ice wall หรือว่า ice wall ต่ำกว่าหนึ่งลูกนะครับเขาก็จะผลิต ice wall นะครับทุกๆหนึ่งร้อยวินะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากมีตัวละครหรือว่าอยากมีแพนกวินตัวนี้หรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่ผลิต ice wall ให้เรื่อยๆนะครับก็จะเป็นแพนกวินตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็ตอบโจทย์สำหรับคนไซส์ ice wall เนาะแล้วก็ในส่วนของชุดต่อมานะครับก็น่าจะเป็นชุดของผู้ชายตัวนี้นะครับน้องๆหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีเนาะสำหรับคนเล่น Free Fire นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับตู้เพชรนะครับก็จะเป็นชุดของผู้หญิงตัวนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกสิบสองวันนะครับกับชุดตัวนี้เนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากเล่นก็มาสุ่มได้ตรงนี้นะครับแล้วก็อันต่อมานะครับเหลืออีกสิบสามชั่วโมงเท่านั้นนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้เนาะกับ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็น skin ปืน เอช เค เอส ตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับยังไม่หมดเท่านี้เนาะก็ยังเหลืออีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆก็คือฉลองครบรอบสามปีที่เขาเปิดให้เล่นแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม หน่วยโลกหรือว่านี่นะครับมันเป็นหน่วยโลกดีกว่าเนาะพี่พี่เรียกหน่วยโลกดีกว่านะครับน้องๆเออแล้วก็เข้าไปซอยที่สามนะครับแล้วก็ รับของตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเพชรหรือว่ากล่องปืนหรือว่าล่มเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับน้องก็ดูคลิปพี่แล้วก็มาเล่นตรงนี้ได้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับพี่ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับน้องๆ แล้วก็กิจกรรมต่อมาที่ จี เอ็ม แจกตัวละครนะครับก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมตัวนี้น้องๆเนาะก็สามารถรับตัวละครตรงที่ จี เอ็ม แจกนะครับแล้วก็เอามาสอดใส่ตรงนี้ได้นะครับก็เป็นทีมสำรวจนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราจะได้รับของนะครับเวลาครบตามกำหนดเนาะที่เขากำหนดไว้นะครับแล้วก็จะได้รับของไปแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมทีมสำรวจตัวนี้นะครับก็เล่นง่ายๆนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตัวนี้ มาน้องๆมาถึงเวลาตอนที่พี่จะแจกโค้ดแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่รอโค้ดอยู่แล้วนะครับก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็ติดตามตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าพี่จะแจกโค้ดตรงนี้แล้วเนาะก็สามารถมาเอาตรงนี้ได้แล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับน้องก็จะเป็น skin ปืน เอ เค มังกรหรือว่าสกาชมพูก็มีหลากหลายเนาะ เอ็ก แปด ก็ยังมีนะครับน้องสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้ก็ไม่ต้องรีบนะครับน้องๆก็ดูคลิปให้จบแล้วก็แคปหน้าจอนะครับแล้วก็เอาไปใส่หรือว่าเอาไปกรอกใส่ในโค้ด Free Fire นะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งโหลดเกมมาเล่นนะครับเข้ามาดูคลิปพี่แล้วก็เอาโค้ดตัวนี้ไปใส่นะครับก็จะได้เปรียบเพื่อนๆเลยนะครับเพราะว่าคนที่สร้างรหัสใหม่ก็จะไม่มี skin ปืนเล่นนะครับแต่ถ้าเอาโค้ดของพี่ไปใส่นะครับก็จะได้ skin ปืนนะครับมีแต่ skin ปืน rare ๆนะครับน้องๆก็คือก็ถือว่าสร้างรหัสใหม่ก็มี skin ปืน rare ๆใช้กับเพื่อนๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะได้เป็นกล่องปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคนที่เอาไปใส่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถเอาไปกรอกได้เนาะแล้วก็เอาไป ใส่ในเกม Free Fire นะครับน้องน้องๆก็จะได้เป็น skin ปืนตัวนี้ไปแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากมี skin ปืนเล่นนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้อะไรนะครับก็สามารถโหวตได้เลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นะครับน้องก็คือถ้าน้องๆอยากได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าวันเสาร์พี่จะยกตัวอย่างไปสองอันเนาะหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับน้องๆก็เริ่มโหวตตั้งแต่วันนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถโหวตได้นะครับเพราะว่าถ้าอันไหนนะครับคอมเมนต์ไหนนะครับมีคนโหวตมากที่สุดหรือว่าคอมเมนต์ไหนนะครับที่คอมเมนต์แบบว่าโหวตเหมือนกันหลายๆคอมเมนต์นะครับพี่ก็จะยกตัวอย่างไปวันเสาร์นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมวันเสาร์นะครับก็เป็นโค้ดสุดสัปดาห์นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะมีแต่ซ่องของพี่ซ่องเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่เป็น เอฟ ซี พี่อยู่แล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์คลิปพี่ด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับพี่ขอไลค์นะครับสองร้อยไลค์นะครับน้องๆเออสำหรับน้องคนไหนที่เข้ามาดูนะครับก็กดไลค์ด้วยนะครับให้ถึงสองร้อยไลค์นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องพี่ก็มาสรุปกิจกรรมให้ดูแล้วก็มาแจกโค้ดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็รอติดตามได้เนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า